ทางเข้าบ้านเด้อครับเด้อ ประดับด้วยเผาบอนไซ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นี่ครับ สวยงาม ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับเด้อ นี่นะครับต้นน้อยต้นใหญ่สูงต่ำ เฮ็ดไป เวลาว่าง หลายรูปหลายทรงครับ ทรงหุ่มกะลา ทรงตูดมด อีกอย่างหนึ่งก็ เลี้ยงข้าวเปลือกก็มีครับนี่ลักษณะที่ครับ อันนี้ลูกรุดแล้วครับนี่ ลูกรุดแล้ว เดี๋ยวค่อยซ้อมกันออกใบจริงครับ พูนอยู่เป็นป่าเป็นสวนอยู่ข้างในวันนี้ครับผม มาถ่ายทำให้เบิ่งกัน ข้างในนี่ก็มีครับการสมครับ การสม ทางในครับ นี่ก็เอิ้นทรงหุ่มกะลาครับ ลากหุ่มกะลา ครับ อันนี้ทรงตูดหมดครับอันนี้หินก้อนใหญ่ผมวางไว้เอาถ่วงน้ำหนักไว้ครับ นี่ทรงตูดหมดครับ นี่ก็ทรงหุ่มกะลาคือกันครับ ออกใบจริง นี่ครับ ลากันว่าผ่าพันไว้ผมจะเอาหลากเพิ่มครับ แตกต่างกันไปครับ อื ลงแรกแน่บ่ลงแน่ก็มีครับ อันนี้ตูดมดครับ การสมครับ นี่ครับ นี่ครับ เอามาประดับทางเข้าบ้านงามๆเบิ่ง <laughs> ย่างเข้าย่างออกได้เบิ่งได้ชมครับ นี่ครับ ตูดมดครับ ใบจริงครับ อันนี้ก็ ตูดมดคือกันแต่ว่าบ่คุมไว้อยู่ครับ สมบูรณ์แห้งครับ สังเกตยอดครับ ยอดใหญ่สมบูรณ์ครับ โอเคเนาะครับเนาะมาอัปเดตให้เบิ่ง ถูกอกถูกใจพอใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยครับสวัสดีครับ